โอเค ในวันนี้ผมก็จะมาสุ่มผลสี่รหัสนะครับ ดูซิว่าจะได้ผลอะไร มันต้องได้ผลอะไรสักผลหนึ่งอะเออ วันเนี้ย ถ้าวันนี้ผมไม่ได้ผลอะไรนะ ผมจะลบเกมนี้ทิ้ง ใช่ เกมนี้เตรียมจากลาจากผมได้เลย เพราะมันจะเกลือแน่นอน ไหนดูซิ สุ่ม สุ่มผลปีศาจ เออ มา เริ่มมาเลย ปับ โอเค เตรียมลบเกมนี้ทิ้งได้นะครับ เออ โอ้ my god no เอาละครับ กลับมาที่รหัสที่สองนะครับ ดูซิว่าจะได้ผลอะไร นะ ครั้งนี้ก็ไม่มีสูตรอีกเช่นเดิม ครับ ไหนดูซิ เอ่อ กดสุ่ม สุ่มมารัวๆ เฮ้ย ดีอยู่ ดีอยู่ ไอ้น้อง จัด จัดเก็บไป เอ้ย เอ้า คือใช้เสือ แล้วผมกิน ผลน้ำแข็ง
What? What the fuck?
โอเค เมื่อตะกี้นี้ผมไปดูรหัสมานะครับ มีรหัสประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นรหัสสุดท้ายนะ เออ โอเค สุ่มรหัสสุดท้ายกันเลย มีแค่สามรหัสนะ เออ เมื่อกี้ผมพูดผิด เอ้า อะไรวะเนี่ย โอ้ย หัวสปริง ท้อเลย เอาละ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เออ อย่าลืมที่จะ เออ กดไลค์ให้ผมด้วย ย้ำว่าต้องกดไลค์